นี่จ้า นี่จ้า เป็นไง บอกแล้ว
มึงดูหน้าหมามันมองมึงดิ
สิวขึ้นปากแล้วจ้าบอกเลยว่าอยู่ช่องตัวเองอ่ะไม่มีสิวนะพอมาอยู่ช่องคุณอิหิวอ่ะมีสิวทันทีเลยทุกคนอันนี้อาจจะแบบว่าอาจจะงงหน่อยว่าช่องนี้ช่องหนูหรี่ช่องใหม่หรือเปล่าไม่ใช่จ้ะช่องนี้คือช่อง
อิหิวค่ะ
เป็นช่องใหม่นะคะเป็นคลิปใหม่ของช่องเลยตอนนี้หนูหรี่ขอรับบทเป็นตากล้องให้ที่แต่งหน้าแล้วด้วยนะคะมา เริ่มกันเลยวันนี้อ่ะแนะนำตัวก่อนเลยว่าช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเกี่ยวกับทอดปลาหรือเปล่า
ช่องนี้เป็นช่องจิปาถะค่ะแล้วแต่
ไลฟ์สไตล์เนาะ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ค่ะอย่างวันนี้นะคะก็เป็นเทปแรกก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องอิหิวนะคะแล้วก็ในเทปแรกเนี่ยเราจะประเดิมด้วยการกินยำขนมจีนเพราะว่าเป็นเมนูที่เราชอบที่สุดนั่นเอง
ทำเองกินเองไหม
ทำเองกินเองค่ะแล้วก็ให้เพื่อนกินด้วย
เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วต้องทำยังไงบ้าง
ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้รู้ว่าคลิปต่อๆไปเราจะทำอะไรให้ดูกัน
ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วไปดูหนูหิวได้ที่ช่องไหนต่อจ๊ะ
หนูรีจ้า จริงๆค่ายหลัก
<laughs> ขายกันไปขายกันมาอีดอก
จริงๆอะค่ายหลักอยู่นู่นนะคะค่ายหลักอยู่หนูรีนะคะแต่วันนี้เป็นซับเสริมย่อยนะคะ
ตอนนี้เหมือนกูเป็นอะไรรู้ไหมเป็นอีทิป <laughs> พระมหาเทวีทรงทำอะไรคะเนี่ย
<laughs> อย่าจวบจ้าพระมหาเทวีเจ้านะ
<laughs> อันนี้เรากำลังเริ่มขั้นตอนอะไรคะ
ตอนนี้กำลังทอดปลาทูค่ะ
ทอดปลาทูนะคะโอ้ย่กูไม่อยากก้าวใกล้
ใช ก็คือจริงๆปลาทูมันสุกแล้วแหละแต่เราก็ทอดไปอย่างนั้นน่ะทอดเพราะว่าเราดู YouTube มาเขาต้องทอดก็ทอด เป็นการดู YouTube แล้วมาทำ YouTube อีกทีนะคะ YouTube ใน YouTube
เดี๋ยวให้จ่าพาไปดูวัตถุดิบดีกว่าว่าทำยำขนมจีนเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรมั่ง
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการทำยำขนมจีนในวอล์กแรกของพี่จ๋าพี่หิวหรือว่าพี่ซิรีนหรือว่าพี่เพื่อนหนูรีนะคะ <laughs> ชื่ออะไรกันแน่วะเพื่อความเข้าใจตรงกันก็คือจริงๆแล้วคุณผู้ชมอยากจะเรียกอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าในช่องนี้อยากจะให้เรียกว่าเป็นพี่หนูหิวนะคะ ใช่ค่ะส่วนใครที่อยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อช่องว่าอิหิวนะคะมันมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นต้องกด subscribe ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะมาบอกกันคลิปหน้าค่ะอย่างแรกที่เราจะทำนะคะก็คือเราจะให้ทุกคนดูวัตถุดิบก่อนนะคะเผื่อใครที่ยังไม่เคยรู้วิธีการทำยำขนมจีนนะคะก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะคะแต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ย ห้ามตามมาด่ากันนะ <laughs> อันแรกนะคะก็จะเป็นปลาทูค่ะนี่เราจะใช้เป็นปลาทูนึ่งนะคะแต่ว่าเราจะเอามาทอดก่อนทอดในไฟกลางๆแล้วก็ จะมีเป็นพริกค่ะจะใช้เป็นพริกแดงพริกเขียวก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยแล้วก็จะเป็นถั่วลิสงหั่นฝอยนะคะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ <laughs> โป๊ะอะ
เออนั่นแหละ
โบ๊ะบามากโอเคอันนี้จะเป็นถั่วอะไรวะ
ฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะคะก็จริงๆแล้วหั่นตามที่แบบที่ชอบเลยอ่ะจะเป็นแบบใหญ่กว่านี้หรือว่าอะไรกว่านี้ก็ได้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝักชีฝรั่งนะคะ ข้ามขนมจีนไปได้ไงวะ
<laughs>
ขนมจีนก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าวันนี้เราทำยำขนมจีนก็ตรงนี้จะเป็นแกงผักนะคะที่เราจะใช้จัดจานแล้วก็ใช้ทานกับยำขนมจีนทั้งหมดคือตรงเนี้ยเอาที่เราชอบเลย
เออ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมะนาวนะคะแล้วก็ผ่าซี่ไว้แบบนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราง่ายต่อไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะไม่บอกยี่ห้อเนาะยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าแล้วก็น้ำปลาร้าก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าเหมือนกันก็ปิดไว้ก่อนเข้าได้นะคะให้ดูนิดนึงอุ๊ย
เออเข้าได้นะคะ 5 บาท 10 บาท5
เข้าได้
บาท10 บาทก็รับหมดค่ะ
อันนี้จะเป็นพริกป่นนะคะเริ่มที่เราก็จะใส่ปลาร้าไปก่อนนะคะจริงๆใส่อะไรก่อนหลังก็ได้เราไม่ซีเรียสหรอก ก็กะไปก่อนประมาณแบบ2ช้อนละกันเพราะว่า
เฮ้ยแต่ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ก็ข้นดีนะ
โอเคแล้วก็ใส่พริกลงไปนิดหน่อย อันนี้คือเราจะไม่ใส่เยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะเราจะมีพริกสดด้วยนะคะ
อืม
จะมีพริกสดด้วยชุบชุบชุบ น้ำปลา ไป แล้วก็
อันนี้แบบสูตรแบบกะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยชิมมาว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่สูตรว่ากะเราชิมคือเราดูวิธีมาจากใน YouTube นั่นแหละแต่ว่า
อืม
เราไม่ได้เอาสูตรเข้ามาเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบอะไรไม่เหมือนกัน
อืม
เราก็เลยจะไม่บอกสูตรคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่า แต่ละคนก็จะชอบอะไรไม่เหมือนกันเนาะเราก็จะไป
แค่บอกว่าใส่อะไรบ้าง
ใช่แค่บอกว่าใส่อะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวให้ดูบริเวณบ้านก่อนนี่คือบ้านนีหนิงนะ เหมาะมากสำหรับทำยำ
จริง
ขนมจีน
ความจริงคือถ้าเกิดมีใครเดินมาเนาะยำขนมจีนจ้าเปิดร้านวันแรก
เออจริงกูว่าขายได้เผลอๆ
จริงไหม
จริง
เดี๋ยวเราทำลองทำกินกันดูก่อน
เออเดินไปปากซอย
เอ้ย
ล้างมือยังคะล้างแล้วเนาะ
ไม่ได้ล้างจ้ะ
<laughs> เพราะว่าทำให้เพื่อนกิน
ใช่ถ้าทำกินเองก็จะล้างล้อเล่นนะคะทุกคนเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะถึงจะทำ
เราเล่น
ไม่ว่าจะทำกินเองหรือว่าจะทำให้ใครก็ต้องล้างให้สะอาดเนาะ ลำดับต่อไปก็จะเป็น แกงพวกนี้ของเรานะคะ
อืม
แบบพวกเครื่องเคียง
กวาดลงไปเลยจ้า
กวาดลงไปเลยจ้าพริกด้วยจ้าพริกเลยเนาะใส่หมดเลยละกัน
อืม อืมอ๋อเดี๋ยวมันจะมีความเผ็ดของพริกสดอีกเนาะ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกเรากินกันเอง
อืม
เฮ้ย หมามารอแล้วอะ ในระหว่างที่ทำนะคะก็ มีลูกสมุนมาให้กำลังใจเต็มเลย
อืม
ไม่รู้ว่ามาให้กำลังใจหรือว่าหิวกันแน่
อืม
อุ้ยแอบมีไข่ว่ะ
จริงฉันชุบตรงเนี้ยชุบ
เฮ้ยฉันกินเลยได้ไหมอะ
ฉันชุบไม่เอาฉันชุบ
ฉันชุบคืออะไรวะ
ชุบแปลว่าจองภาษาใต้
อ๋อโอเคงั้นใส่ลงไปในนี้นะ
<laughs> เออใส่ไปเลย
อุ้ยโชคดีมากเลยพวกเรา
เออ
ขนมจีนลงไปนะคะ โอ้ น่ากินหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหมาเต็มเลยจ้า ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ ลุย เราจะเป็นแบบ แม่ค้ายำนะคะ
อืม
โอ้น้ำลายไหล
อืม
น้ำลายสอแล้วค่ะทุกคน มันน่ากินมาก ไปพอละ
เป็นไงชิมแล้วเป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ถาดคือปังมากค่ะรู้เลยว่าบ้านนอกแค่ไหนเลิศแบบนี้คือชอบ
<laughs> โอเคเราจะมาจัดจานกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะจะถาดจากผักที่เราชอบนะคะอยากใส่อย่างก็ใส่ไปโลดบ่ต้องย่านเด้อบ่มีถือพิษเด้อพี่น้อง
อืม
พูดเอาใจชาวอีสานนิดนึงนะคะเพราะว่าพ่อแม่เป็นชาวอีสานนะคะมา เราก็จะมาจัด presentation ของเรานะคะให้สวยๆ จบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมรับประทานยำขนมจีนของเรากันแล้วนะคะ อันดับแรกก็จีขอ บีบมะนาวใส่ลงไปก่อนนิดนึง ยำยำยำแซ่บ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  แซ่บแซ่บไม่แซ่บก็คืออยากให้ทุกคนเห็นมากเลยว่าตอนนี้หมาเหมืออะไรก็คือ <laughs>
กล้องอินเสิร์ตอีกกล้องหนึ่งเนาะ
อยู่รอทานนะคะ อยู่รอทานนะคะ มา
มึงดูหน้าหมามันมองมึงดิ
สงสารหมาสงสารนะแต่ว่า มันกินไม่ได้อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ เคยบอกไปหรือยังว่าการกินขนมจีนให้ถูกวิธีคือต้องใช้ มือนะคะ แบบนี้นะจ๊ะ เมี่ยงยำขนมจีน ห่อไป คือความจริงอ่ะ ต้องเรียกเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ แต่ ไม่เรียกจ้ะ
เอาอีสัตว์มันจะพาเข้า
อ้าวเหรอ
เพราะตอนนี้เราอยู่บ้านนาเราร้องเพลงอะไร
นี่
สาวน้อยบ้านนา
สาวน้อยบ้านนา สปาบานจึง นี่จ้ะ ดูนะ ดูนะ นี่ปากคนหรือ อุโมงค์นะคะ อือหือ อร่อยมาก กินไหม
ไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อ
ไม่ชอบมากินเลย
ขอสักคำหนึ่ง สวัสดีค่ะแฟนๆคุณอิหิวนะคะ ขอลองหน่อย มึงมันกินดูแซ่บมากอะทำให้กูแบบอดใจไม่ไหว
เป็นไง
อืม
บอกแล้ว มะนาวอีกไหม
อืม
มะนาวอีกนิดนึง กูรู้มึงชอบมะนาวอีกนิดนึง
อืม กูอยากได้พริกอีกอะแต่ก็โอเคแล้ว ทุกคน น้ำมันจะแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็มเนาะหวานๆอร่อยมาก
ใช่ คือยำขนมจีนอ่ะ ทำไปเหอะอยากกินยังไงก็ทำไปเหอะ
ร้อยค่ะร้อย
มึงกูชอบภาพมาก มากินเร็ว เรียกใครวะ <laughs> เร็ว
เฮ้ย หมัดเอาเวอร์ ร้อน อร่อยอันนี้อร่อยมาก อร่อยว่ะ บอกเลยว่าเป็นเมนูแรกคลิปแรกที่ปังมากด้วยหมา
ร่อยมาก มันร่อยไหมแม่มันร่อยไหมแม่พูดสิ
ร้อย แฟนคลับหนูดีตามมานะคะกดไลค์ให้ด้วยเนาะอร่อยมาก เมนูหน้าอยากให้อิหิวทำเมนูอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยกดแชร์1แชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ กินบนหัวมึงได้ไหม
เฮ้ยอร่อยจริง
เป็นการกินขนมจีนที่อบอุ่นที่สุดเลยตอนนี้อบอุ่นจนแบบว่ากลัวมันจะหล่นลงหัวกูหรือเปล่า
ลืมสวัสดีท่านผู้มีเกียรติช่องคุณหนูหิว ช่องอิหิว
มากินใกล้ๆได้ไม่เป็นไรล้อเล่น
อร่อยว่ะ
แซ่บได้พี่น้อง นี่กินจังซี่ก็ได้ นี่ใส่มือเลย
กูอยากกินผักแบบว่ายูทูบเบอร์
นี่แบบนี้
นัวหลาย
นี่คือยูทูบเบอร์หน้าใหม่
อืม
อร่อย อร่อย เดี๋ยวทำเมนูนี้กินบ้างเพราะว่าเมื่อกี้แอบดูสูตรมาแล้ว แต่ฉันจะใส่กุ้งด้วย
อุ้ย
ซึ่งฉันน่ะก็จะไปกินกับหนูหลีด้วย
<laughs>
ใส่แซลมอนด้วย
ฉันก็จะไปกิน
ใส่ปลาหมึกด้วย บับบับบับ
ถ้าใครที่อยาก ให้กำลังใจหนูหิวด้วยการเพิ่มเมนูเป็นปลาหมึกกุ้งอะไรต่างๆ ก็อย่าลืม subscribe ให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ จะได้มีเงินมาซื้อวัตถุดิบที่ดีๆนะคะคือจริงๆอ่ะใส่อะไรก็ได้เว้ยมึงเอาให้มันเผ็ดใช่เอาอะไรที่ได้ก็ที่อยากใส่
กินใช่ ที่อยากใส่
ป้ามาเร็วป้า
ระหว่างที่กินกินไปเนี่ย จะปรุงเพิ่มก็ไม่ว่านะคะ มันเป็นสูตรใครสูตรมันทำได้
ใช่
ป้าทำอะไรอ่ะ
หมด
สมมติกินอยู่รสนี้แล้วเปลี่ยนใจอยากได้อีกรสหนึ่งก็ปรุงได้
ปรุงเพิ่ม
ให้เห็นป้าทำคาเตยข้างหลังหน่อย
เห็นไหม
บ้านๆดิเออนะ
มันเป็นอีกหนึ่ง
มึงอย่าบังป้า
เป็นอีกหนึ่งเจ้าของบ้านนะคะ
เออ <laughs>
<laughs> ขอบคุณสำหรับ การสนับสนุน ฉันว่าล่างๆมันเริ่มไม่นี่นะ
อร่อยมาก มาป้ามา
ป้าต้องมากิน
เนื่องจากเมื่อกี้เราอาจจะคนไม่ทั่วหรือ วิญญาณแม่ค้ายังไม่มา ข้างล่างมันเริ่มจืดละ
นี่ข้างล่างปลาทูเยอะมาก
เอ้า
ข้างบนมันก็มีปลาทูเลย
ทุกคน
แล้วกูคีบได้แต่แบบอะไรนะขนมจีน
ทุกคนยำปลาทูเราตอนที่กินมันเป็นดูเป็นคนจนมากเลยอะค่ะตอนนี้ความจริงคือปลาทูมันอยู่ข้างล่าง
แต่จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่
เนี่ยเดี๋ยวตักให้ป้าชิมอร่อยป้า
เราคนขึ้นมาไม่หมดนั่นเอง
ปลาทูอยู่ข้างล่างเต็มหมดเลยชิ้นใหญ่มาก
ขอกินปลาทูหน่อย
ได้
อร่อยทำเพิ่มไปออกรถไปซื้อปลาทูเลย
เอามาในกล้องให้หน่อยหน่อย
อ๋อ
โอ้ ย แซ่บหลายหลานเลย
ป้ายังไม่ได้กินเลย
อันนี้เป็นคำพูดกิมมิคช่องนะ
อืม
แซ่บหลายหลานเอ้ย
เผ็ดเผ็ดแต่อร่อย
อืม
ใช่ ป้าเอา
จัดจ้าน
มันเหมาะกับวัยป้ามากเลยนะ
นี่ ป้าโชว์ป้ากินโชว์กล้องเลยเนี่ยค่ะ
โอ้ยอาปะ
เป็นเมี่ยงยำขนมจีน
เนี่ยค่ะ นี่
โอ้
แซ่บหลายหลานเอ้ย
อืม
ป้ามาแบบ
ซึ่งผักพวกนี้ก็จากสวนของป้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ ป้ามาครั้งเดียวนะ ได้คำประจำรายการประจำคลิปเลยอะ
แซ่บหลายหลานเอ้ย
ต้องพูดว่าอะไรนะคะ ป้า1 2 3แซ่บหลายหลานเอ้ย
ทำไรอ่ะเอ้ ย
โอเคค่ะ วันนี้เราก็
ปิดรายการเลยกูกินต่อได้
รู้วิธีการทำยำขนมจีนนะคะ พอหอมปากหอมคอแล้วก็ได้มาสนุกนะคะ กับการทานขนมจีนกับพวกเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ใครน้ำลายไหลได้นะคะ ดูเวลาไหนกันบ้างแล้วก็ชอบไหมหรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้ปรับปรุงแนะนำในคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมเม้นต์กันมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะคลิปนี้ทำเป็นอะไรนะคะป้า
พี่ตูนห่อมา ห่อมา
ห่อมาพี่ตูนห่อมาอร่อย
โอเคจีตูนหอมา
บ้านหยุดไม่ได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หิวหิวหนูหิวหิวหนูหิวหิวหนูหิว
เพลงนี้เหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หิวหนูหิว
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคลิปตัวแม่ที่หนูหลีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะมี channel เพิ่มมากี่ channel นะคะ แต่ว่าสังกัดหลักของพวกเราเลียเลียเลีย
NR Music
NR Music
เร็วๆนี้